สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุก ๆท่านนะครับ ผมมาพบมาพอกับดอนล่ามื้อนี้วันที่9มิถุนายนพศ2566 พี่น้องนะครับ ตอนนี้นะครับดอนล่าอยู่ที่วัดปู่สำนักสงฆ์นะครับ มาตามตัวเลขแนวทางนะครับสวัสดีครับผมณรินตามฝันนะครับ
ครับสวัสดีครับนรินทร์ตามฝันครับผม
ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอีกหนึ่งช่องทางนะพี่น้องเนาะ
ครับผม
นะครับ ผมมานํกันกับทีมงานครับ
ทีมงานเดียวกันครับ
หลายท่านนะครับ อ่าแม่เย็นจิตพรเทวีนะครับ ผมช่างเต้านะครับ สาวดำพารวยนะครับ ผมเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมตัวเลขแนวทางของปูในงวดวันที่ 16 มิถุนายน พศ 2566น้ำกันพี่น้องนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปกราบนมัสการปูน้ำกันนะพี่น้องเนาะนะครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆก็จะเอาสูตรซับเตาลง
ครับ ครับ <laughs> เดี๋ยวขึ้นไปเลยนะครับผม
เอาน้ำ
สอง
เอามาอีกแม่เป็นยังลูก
สองงวดไปดิ
ครับผม
เอาน้ำมาอีกแม่แม่รถนะลูก
นี่เราบอก
ครับผม
นั่งไปเอามาอีกนะลูกเพราะว่าปูมันอยู่
นี่ครับผม
อยู่น้ำมาอีกลูก
ขึ้นมาเลยครับคุณแม่นะครับผม
พี่น้องติดตามเอาแนวทาง
ครับ
ตามแนวทางกับปู
ครับ
สำนัก
การมาตรการครับปู
อ้าวๆเจริญพรสาธุ
การนมัสการจ้าปู
อ่าเจริญพรสาธุ
ครับผม
อ่าอยู่ดีมีสุข
ครับ
อะไรนะ
แต่จักสิเป็นจั่งใดล่ะของปู่ก็เลย
ครับ <laughs> บ่เป็นหยังครับปูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ
ก็เป็นเพียงความฝันเนาะ
ครับผม
ขอบวกใส่อันแหน่จักสิเป็นจั่งใดล่ะหั้นนำหมู่นี้มันก็มีรวมนำกันแล้วก็คันเรามีโชคมีวาสนาแหน่มันก็สิเข้าซั้นตั่วเนาะ
ครับปู
คันบุญน้อยบุญน้อยก็บ่เข้าเดะบุญหลายเฮ็ดเว้าจั่งใดก็เข้าเดะ
แม่นนะครับปู่
ครับ
นมัสการครับปู่ครับ
อ่าๆเจริญพรสาธุ
ครับครับ
ครับผมมานำกันนะครับ ช่างเต้านะครับณรินทร์นะครับ สาวดำพารวยคุณแม่เย็นจิตพรเทวี ดอลล่าชาแนลนะครับ พี่น้อง
อืม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางนะพี่น้องเนาะนะครับ มาตามตัวเลขแนวทาง
มานำกันหลายช่องพี่น้องมื้อนี้
นะครับผม
ถ้าเลขก็มันเป็นเลขความฝันซื่อๆดอกอยู่นี่ห่าลางเที่ยมันก็เข้า
ครับ
เออห่าลางเที่ยก็หาความฝันของจักสิเป็นจั่งใดเนาะเนาะ
ครับ
หลับลงไปก็ฝันไปเรื่อยเรื่อย
ครับ
เรื่อยเดะมื้อหนึ่งหลับสามเที่ยก็ฝันสามเที่ยเดะ
ครับ
แต่ช่วงมันเข้ามันก็เข้าดีอยู่คือความฝันก็เลยคันช่วง มันก็เป็นบางช่วงคือว่าล่ะ
ครับ
นะครับเนาะ
แต่ว่างวดเมื่อกี้น่ะก็เกือบเด้อครับ ปู่แต่ว่าปู่ให้0708เท่านั้น ปู่บ่ให้09 เนาะ
ไปบ่ถึงบ่ถึงสุดเก่า
ครับ
ว่ามันออกดู๋แล้วแล้วบ่ให้
แม่นอยู่เนาะ
ครับ
ก็ว่ามันออกดู๋แล้วก็เลยว่ามันสิออกอีกอยู่บ่งวดนี้ซั้นดอกว่า
ปู่เนาะ
ครับ
งวดนี้ก็ฝันเรื่องเกี่ยวคือเก่าล่ะตัวเดี๋ยวสิให้ก็สิให้ตัวเก่าแล้วก็ฝันเกี่ยวรถนี่ล่ะ
บ่ครับปู่
อืมนี่ล่ะว่าแล้วมันออกตัวหน้าเดะ
ครับ ตัวหน้ามันตัวใดครับปู่
ออก 27แหล้วก็ว่ามันว่ามันบ่ว่ามันบ่มันซื้อนำมันมาหลายงวดแล้วมันบ่ออกก็เลยให้แต่80แหม
ป๊าด
อืม
ครับ โอ้มัน 2780เนาะครับปู่
งวดว่าหันงวดว่าหันบ่ปู่
เออ
งวดว่าหันอ๋อฝันเกี่ยวรถ
อืม แม่นครับ แต่ว่าปู่ให้80 ปู่ให้ตัวท้าย
ให้แปดศูนย์
ให้ตัวท้ายแต่ว่างวดนี้สิให้ตัวท้ายของงวดนี้ตัวฝันเกี่ยวมันอีกแล้วแหม
อ๋อฝันเกี่ยว
สิให้ 80ตัวเก่านี่ล่ะ
ครับผม
พอมันออกสองเจ็ดแล้วเว้ย
ครับผม
ว่านั่นก็ว่ามันบ่ออกอั่นเลขสองเจ็ดนั่นนำมาโดนแล้วเดะนำมานำมาก็บ่เห็นคือบ่ออกจักเที่ยก็เลยว่าโอ้ยมันบ่ออกจักเที่ยดอกเลขตัวนี้ดอกซื้อแต่ตัวหลังมันนี่ล่ะมันเคยออก
ครับ
บา
ดอกว่า
อืม
งวดเดียว
ครับ
งวดนี้ก็ฝันว่าคือจั่งเขามาลักไปทางใดบุรถก็เลยเขาลักออกไปแล้วก็ ว่าแล้วศูนย์ว่าซั่นเนาะว่าผู้ใดเนาะมาลักรถไปเนาะทางใดบ่ไปแล้วเขาเราไปจอดสั้นเทะเลอะไว้จังซี่แหม
ครับ
อืม
หันป้ายทะเบียนมันขึ้นทางฟ้าจังซี่แหม
มันสิ
ทางหน้ามันนี่แหม
มันก็
ครับผม
มันสิอยู่บนละปู่บัดนี้
ก็เลยว่ามันมันสิออกบนบ่ดอกว่า
จ้ะอยู่บนนั่นแหละ
ครับ
ก็เลยว่าผู้ใดเอารถกูมาเฮ็ดจังซี่เนาะบ่ซั่นดอกว่าไปเปิดฝากระโปรงน้ำมันรถโฟงพากแล้วว่าซั่นโฟงน้ำมันเนาะ
ครับ
ก็เลยว่าเอารถมาให้เอารถมาเฮ็ดโซกให้ว่าซั่นบ่เฮ็ดได้แล้วนี่บ่เฮ็ดข้างหนึงว่าซั่นว่า
ครับ
ก็เลยจังซั่นก็เลยฮ้วยว่าซั่นว่า เราไปจอดจังซี่เดะบ่แม่นจอดคือเราจังจังซี่เดะซันไว้จังซี่แหม
ครับ ครับผม
ตั้งเทะเลขึ้นเลย
จับสั้นไว้
ซันเออ
ปู
ล่ะปู่
จะซันเทะเลอไว้จังซี่แหม
สั้นหนาขึ้นเลยบ่
เอา
เออซันหน้าขึ้นเทะเลอจังซี่เลยแหมเทิงๆเลยแหม
ครับปู่
ป้ายป้ายซี่ขึ้นข้างบนมันก็สิอยู่ข้างบนล่ะปู่
แล้วก็
เออ
จ้ะ
ก็เลยก็สิให้อืมตัวเก่านี่ล่ะ8180คือเก่านี่ล่ะ
ครับผมจะให้ปู่เขียนให้ก็ได้
บัดนี้
แดงประกาศจดเท่านั้นล่ะลูก
บัดนี้ก็มาฝันอีกมื้อรุ่น
ครับผม
ก็ให้ทั้งฝันสองมื้อแล้วเนาะ
ครับผม เอาเหมือนเลยครับปู่
ฝันอีกเออฝันอีกมื้อรุ่นก็ฝันเกี่ยวนี่ล่ะโยมแม่นี่ล่ะแม่ธาตุเพิ่น
ครับ
ครับ
ครับผม
ฝันว่าไปนอนอยู่เรือนเพิ่นซั้นเดะไปนอนนอนอยู่คนละแก่เดะเพิ่นก็นอนอยู่ทางแก่ทางพู้น
อืม ครับ
แต่อันนี้มานอนอยู่แก่ทางนี้
ครับ
เพิ่นก็เลยอั่นเพิ่นก็ลุกกองแกงขึ้นมาย่างงอกๆมามาให้นอนเรือนแหน่ว่าซั้นเพิ่นว่า
ครับ
อืม
จักได้จักได้อั่นอิหยังก็จกเอาโลดเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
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 เคยไปขอเงินนำเพิ่นแต่กี้นะบ่แม่นเคยเราเพิ่นเคยเอาเงินให้จั่งซี้นะ
ครับผม
ครับ
อยากได้ก็จกเอาโลดในถุงล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้
ครับ
อืม
เพิ่นนอนอยู่ก็เลยจกอั่นจกเอาในถุงเพิ่นนั่นแหม
ครับ
จ้ะ
ครับ
จกเอาโลดจกเอาแล้วเป็นเงินนั่นล่ะ
ครับ
มันก็เลยมาใส่ถุงเจ้าของก็บ่ทันได้เบิ่งเดะทีแรกมันเลยเลยไปหาได้เงินแล้วก็เลยไปหาหมู่เอ้หมู่เขาไปขายนั่นก็เลยว่าได้หลายปานใดล่ะมึงว่าซั้นได้หลายปานใดล่ะเพิ่นให้หลายปานใดล่ะว่าซั้นเลยว่า
ครับ
ก็เลยจกออกมาเบิ่งแล้วเป็นแต่มีแต่แบงก์แบงก์แบงก์ราชการที่เก้าแหมเป็นเงินใบสิบแหม
ครับ
อ๋อ
อ๋อ เป็นเงินแบงก์ 10
เงินแบ่งสิบใช่ไหม
เออก็เลยตีก็เลยตีว่ามันสิบ่910บ่สิ
ครับเอาอยู่แล้วครับวันนี้
เอา
ตีตรง
มันไปตรงไปตรงกับทะเบียนรถบ่ล่ะปู่
เรา
บ่ตรงแต่ว่ามันก็
อ๋อ
อั่นก็สิให้ทั้งสองอย่างก็บ่หยังล่ะหนิ
ครับผม ทั้ง 2 อย่างเลยครับปู่
ฝันคนละมือครับผม
ให้มันฝันคนละมื้อเนาะ
ฝันคนละมือ
ครับเทิง
ฝันมือ
เอาทั้ง 2 อย่างล่ะครับปู่
มือที่สองนี่เก้าหนึ่งศูนย์นะปูเนาะ
ครับ
แม่น
ฝันมือที่สอง
เอา
ครับ เพื่อ FC
เออ
อืม
เอาเขียนแล้วปู่
เอาไปพิจารณาเอานะครับปู่
ฝัน
ครับผม
เกี่ยวกับรถจะออกจ้อยเนาะว่าหันเจ็ด
อืม
ครับผม
เจ็ดสอง
ก็ว่าก็ว่าศูนย์นี่เดี๋ยวมันจะได้หลายตัวเนาะ
ครับ
ฝันจะจังเนาะปู
ครับ
เอาฝันจับเงินนี่แหละครับ ผมผมว่า
เอานะครับ เดี๋ยวปูเขียนให้เลยพี่น้องนะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งกันแล้วกันนะครับ ตามที่ปูเว้าในคลิปเนาะพี่น้องนะครับ เป็นเลขนิมิตเลขฝันนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เสี่ยวเสี่ยวฝันมื้อที่แรกก็เสี่ยวฝันมื้อที่สอง
เอาทั้งสองเลยครับปู
ทั้งสองฝัน
ทั้งสองหลวงปู่
ทั้งสองฝัน
บ่
ครับ
ละปู่
ครับ
มาเบิ่งตัวเลขผู้นิมิตฝันนะครับ นิมิตฝัน
เพิ่นฝันว่าได้จับเงินก็กันกันตีก็สิบ่แม่นจับก็สิเจ็ด
ครับ ครับ จับเนี่ยหาแล้วครับผม
ตอนเลขรถนี่
นิ่ง
เอามันสามตัวนี่
ครับเจ็ดแปดศูนย์ป่ะครับปู
แม่น
เจ็ดแปดศูนย์นะครับ
มักนำแล้วมีศูนย์อยู่เด้
เอานะครับ
ครับผม
คุณแม่มากเลยนะครับ เพราะว่าตัวเลขนี่ตรงกับของคุณแม่ มีศูนย์ป่ะครับคุณแม่
มีมี
ครับผม
มีทุกมีทุกอันนั้นเลยลูกมีทุกสูตรเลย
ครับผม นี่ครับพี่น้อง
มาพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
FC ก็
ตัวร่องเก่าหนึ่งศูนย์นะครับ ปูไห่
ใส่วิจารณญาณในการรับชมเบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ยมันจะออกตัวใดก็บ่มีไผฮู้แล้วพี่น้องว่าว่าวันนี้
อืมแม่น
ครับ
ก็ถ้ามันขึ้นมาแต้มหนึ่ง
ครับ
เอามาแต้มหนึ่งดักไว้ได้อติปู่
อืม
ดักไว้บ่ให้หลุด
เอา
อันนี้ในความฝันตอนเป็นโยมนี่แต่ถ้ามันสูงถ้ามันออกมาตัวนี้ไหม
ครับผม อ๋อ ครับ
อืมกันไว้
ให้กันไว้
ปู
เอานะครับพี่น้อง ครับ
จับจับลงมาลูก
นี่ครับ
อืมอืม
นี่ครับผม
ถ้าก็ก็ให้หลายตัวแหน่ความฝันเนาะก็มันหันมันเข้ากับของแม่ออก FC เพิ่นก็แล้วแต่เพิ่นสิพิจารณาล่ะ
ครับผม
อืม
แต่อั่นก็แม่หมูเพิ่นก็เข้ามาลางคนตอนออกมาอยู่ตอนพากันแล่นรถออกไปออกมาอีหลีเห็นแต่พากันแล่นออกไปว่า
แม่นบ่ครับปู
เห็นเห็นว่าบ่ให้รบกวนกันเลย
น้ำกลนกันมาก
เออ
ไปทางอื่นก่อนปู
ครับ
นอนหลับมาเห็นแต่แวบรถเอ้าเสียงผู้ใดมันเสียงเอิ้นในความฝันน่ะในความฝัน
ครับ ครับ
ข้อยบ่เลยเปิดนะ
แล้วออกมาเบิ่งดิ
เลยออกมาเบิ่งเลยนะว่ารถไปอะไรแล้วออกไปจังนั้นแล้วผู้ใดเนาะรถไผเนาะหั่นดอกว่า
ครับผม
แต่กลับ
ไม่ออกเพิ่นก็ให้เพิ่นลองเบิ่งนั่นล่ะแต่ก็เรียกความฝันปกติว่ามันจั่งซี้ล่ะหลายตัวเลยดอก
ครับ ครับ
หลายอยู่
ครับผม เอามักชอบจั่งใดก็จั่งพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ
เออบัดห่ามันเข้าก็จั่งเน้นๆจักหน่อย
นะครับ ครับผม
ถ้าถ้าถึงตัวมักเนาะ
ครับผมเจ็ดแปด
อืม
ปากกาแดงเลย
ศูนย์นะครับผม
ปากกาแดง
เดี๋ยวเดี๋ยวปูเน้นให้พี่น้องลุงเอาขยัน
อืม
มักตัวเก่าล่ะงวดนี้ก็เลย
ครับ
มันตัวเก่าอยู่ปู
มักสองตัวจะเป็นหยังสิบ่ดี
ครับผม
เดี๋ยวปูมันจะเน้นนะเอาทั้งสองตัวเลยบ่ปู
อืมนะครับผม
สองสองชุด
ครับ
มักสองชุดนี่ล่ะ
ครับ
ครับผม
อ่ะมาเมืองกัน
F FC ก็
อีกข้างหนึง
มักสองชุดก็
ครับ
เออ
จัดทั้งสองชุดพี่น้อง
ก็ก็ เออจัดสองชุดก็ได้
ก็บ่หลายตัวดอกเนาะทั้งมันบนล่างเด้อพี่น้อง
นะครับ
FC ค่ะพิจารณาเบิ่งจ้า
ครับ เจ็ดแปดศูนย์นะครับผมแล้วก็แปดศูนย์แปดหนึ่งหกศูนย์หกหนึ่งนะครับ
ครับ
อันนี้เป็นแนวทางอ่าชุดเด่นนะครับผม
ครับผม
ตัวร่องนะครับ ปูบอกว่าตัวร่องตัวนี้นะครับ นิมิตรอบสองฝันรอบสองพี่น้องเก้าหนึ่งศูนย์นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้านะครับผมคันผู้ใดแปลได้นอกเหนือจากนี้ก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้พี่น้องนะครับ เพราะว่าปูกับแปลให้ตามความฝันเนาะพี่น้องเนาะ
พวกปูปูนิมิตฝันเห็นได้เงินแบ่งค์สิบ
ครับ แม่นครับผม
รัชกาลที่เก้าเนาะ
ครับ
ครับ
อืม
ก็เลยแปลแบบตรงโตเลยเก้าหนึ่งศูนย์เลย
ครับ
นะครับผม
แปลง่ายเลยเนาะ
ครับ
อ่าแปลง่าย
เงินราชการที่เก่าก็เก่าเนาะ
ครับ
ๆอ่าแบ่งสิบ
เงินใบ 10ก็ได้10ตัว
ครับ
ครับ
นะครับเนาะ
อานะครับ
คันผู้มักชุดผู้ใดคันผู้เพิ่นมักชุดที่แรกก็เอาชุดที่แรกชุดที่สองก็เอาชุดที่สองเนาะ
ครับผม
เพิ่นวาสนาเพิ่นไผมันเด้อไม่ออกเด้อ
ครับผม
อืมครับ
อาพิจารณาเป็นแนวทางพี่น้อง แคปหน้าจอไว้ มักชอบจั่งใดจั่งเอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงสำหรับคลิปนี้ก็คงสิมีเท่านี้นะครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมโชคดีนะครับผม แล้วพบแล้วพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ.